มปราดเลยแก้วปราดเพื่อไม่ใช่ปราดแต่กูคือปราดแต่หม้อกูมันคนเชื่อหม้อกัน
ทำไมล่ะครับพี่ทอง
คือพอดีแล้วครับ ไอ้ผมมันตื่นว่าเจ้า
ตื่นตอนเช้า
กับผมตื่นว่าเจ้าตึงเล็ดก้อยเป็นสีม่วง เล็ดก้อยปลาน้อยเล็ดก้อยปลาตรายเป็นสีม่วงแก้ว กูพอตื่นว่าเจ้าเล็ดก้อยปลาตรายเป็นสีม่วงก็ตกใจฮะก็พอตกใจก็ตัดสินใจไปโรงพยาบาล ไปโรงพยาบาลเออหมอว่าเพื่อหมอว่าเป็นเนื้อร้ายต้องตัดตุ่มฮะ กวดใจมันเราตกตัดเล็ดก้อยปลาตรายปลากว่ายังใจปลื้อนี่ ฮันเอออารมณ์ต่างเพศมันต้องมีเข้าใจไหมฮันเออก็ตัดปลาตรายตุ่ม ก็นอน อยู่ที่บ้านร่องคืน ก็ว่องน้ำมึงว่าว่าเจ้าเล่ละปลากว่าจะไปขึ้นที่หมวงแก้มแก้ว ฮันเออ เอาทีนี้พอปลากว่าขึ้นที่หมวงแก้มแก้วก็ตัดสินใจเหล่ากูตัดสินใจเพื่อไปโรงพยาบาลเมื่อวันต้องเป็นมะเร็งแหน่จัดๆกับคุณตอง ต้องตัดออกตัดตัดไม่ตันต้องล่าม ก้าวว่าใจแหละตายหกเหม็น อันเออว่าใจมันหรอ ตัดร่องเล็ดออกใจปลื้อแต่ว่ากี้ปนาวุธมันมีเนาะ ใจเออไม่ปลื้อแล้วเลย ทีนี้หันทีนี้โยนใจ ตัดออกตั้งใจตั้งขวา ตัดตั้งใจตั้งขวาเออตัดออกตั้งใจตั้งขวา ก็ปลดตัดออกตั้งใจตั้งขวาแล้ว ทีนี้มึงว่าอาทิตย์หนึ่งได้ ใช่มันลามขึ้นกี้ปนาวุธเองนะทีนี้
ทำไมอะพี่ทอง
มันลามก็ได้อันแล้วละน้อง <laughs> ลามขึ้นในอันเออลามขึ้นในอัน พอลามขึ้นในอันทีนี้มึงว่าลำบาก ลำบากเพื่อ ถึงหมอ หมอว่าเพื่อหมอว่าต้องตัดออก ตัดอะไรตัดไอ้อันเลย หมอว่าตัดไอ้อันออก กวดใจมันเราตัดไอ้อันออกให้ชีวิตยังนี่ ให้ชีวิตเออให้ชีวิตมีกลัวร้อยตัดไอ้อันออกแต่ปลื้อนี่แต่ปลื้อเออต้องลงตัดสินใจตัด พอตัดสินใจตัดก็บอกว่าจะกติดไอ้คุณโตงมาฟังคำวินิจฉัย อันเออ กูไปถึงกับปั้นไปอาทิตย์หนึ่งในใจมึงว่าปุบปับปุบปับปุบปับใจไม่รู้เป็นโรคอะไรเลย ก็ปั้นไปอาทิตย์หนึ่งมึงว่าหม้อเดี๋ยวกูก็ไปนั่งในห้องสี่เหลี่ยมหม้อหนังบนโต๊ะตานู้หนังบนโต๊ะเออไม่หนังบนเก้าอี้มันมีโต๊ะกัดระหว่างกูกับหม้อ หม้อว่าทำใจดีๆนะคุณตอง คุณต้องฟังคำวินิจฉัยและทำใจดีๆกูพอหมอบอกเป็นลมเลยเป็นมะเร็งหรือไม่เป็นอะไร เป็นลมมา หมอว่าเป็นอะไรนะ เป็นลมเลยนี่มันเป็นอะไร เก่งในโลกใจเอาโลกเอา